ฮัลโหล ว้าว โอ้โห สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล ว้าว วันนี้เราก็อยู่กับของเล่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีอะไรมาแนะนำให้น้องๆ เริ่มจากตัวแรกเป็น crocodile โอ้โห crocodile นี่ ว้าว จระเข้ตัวใหญ่ โอ้ ว้าว โอ้โห นี่ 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 โอ้ย ตั้งกอดกันอยู่ นี่เป็นไดโนเสาร์นะครับ อ๋อ ว้าว ไดโนเสารัส อุ้ย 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 ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ นี่มีไข่ออกด้วย โอ้ ว้าว เย้ และนี่ ช้าง ช้างน้อย ช้างตกไข่ไปแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่ช้างอีกตัวหนึ่ง ไปเลย โอ้ ช้างตัวนู้นไปแล้ว นี่มันตัวอะไรทุกคน เหมือนก็อดซิลล่าเลย เหมือนก็อดจิเลย ก็อดจิล่า ไดโนเสาร์ โอ้ จระเข้ โอ้ ดูช้าง โอ้ ไปไกลแล้ว ช้าง elephant ช้าง แมมมอธ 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 เดี๋ยวไปตามช้างมาก่อนทุกคน โอ้โห ยังไกลเลย ดูสิ โอ้ โอเค ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย